วางไหนทำหน่อย ได้อยู่บ่ มาสายไอ้เบิ่งนะ ว้าตัว พี่เก่งแท้ วันนี้เราพาสามตันนะครับ มาลุยทุ่งนาเสี่ยโหน่งขามใหญ่ครับวันนี้ กับ อี พี พิเศษนะครับงานอดิเรกของเสี่ยเท่กับเสี่ยบอยครับ แข่งขันกันจับปลา สวัสดีครับอยู่กับนุกรถขุด Channel ครับวันนี้กับ อี พี พิเศษสุดครับวันนี้อีกหนึ่งวัน นะครับมาให้ดูกันสดๆนะครับว่า อีกหนึ่งหน้างานนะครับที่ ทำงานไปด้วยแล้วก็กินปลาจับปลาไหลไปด้วยครับวันนี้ งานชิวครับ เอา โอ้
อ่ะ ครับพี่
ฮะสวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้มาทำอะไรครับพี่บอย
รีแลกครับมื้อนี้รีแลกเอา
โอ้
เอาแมคโครหน่อยเข้ามาขุดหาเอียน เออว่าสิขุดเอียน
มื้อนี้หยุดงานบ่ครับ
หยุดครับ
โอ้ครับ อี พี พิเศษครับมื้อนี้ครับ เพื่อนว่า รถเครื่องเสียง
อ่ะ
โอ้
กำลังจะทำการแสดง
แล้วเราเอาการมากครับสวัสดีครับอยู่กับนุกรถขุด Channel ครับวันนี้ มื้อนี้พามาเบิ่งงานชิวครับงานวันหยุด กับอ้ายชายทั้งสองครับมื้อนี้ วันนี้เขาสิเปิดวงมันมาครับ
ครับว่าสิโชว์วงนิดหน่อย
ครับผมครับเดี๋ยวนุกสิพาไปเบิ่งนะครับว่ามื้อนี้รถขุดเลขของเฮานะครับมาเฮ็ดอีหยังครับมื้อนี้
ภารกิจค้นหาปลาไหล
ครับแต่ว่ามื้อนี้ โอ้
อ่า
นะครับวันนี้อยู่กับพี่พี่บอยนะครับแล้วก็นะครับเสี่ยเท่ครับผมครับ วันนี้เพิ่นว่า ขอหยุดงานหนึ่งมื้อนะครับเพื่อมา หาปลาไหลนะครับวันนี้ <laughs> โอ้ เท่มากครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมก็ บรรยากาศสดๆครับมื้อนี้ครับ จะมาเบิ่งนะครับ อี พี นี้นะครับเป็นการพักผ่อนนะครับของผู้รับเหมา วันนี้เอารถสามตันมาหาปลาไหลครับ สวัสดีครับ เราไปดู เดี๋ยวเราจะไปดูครับว่า เฮียทำอะไรอยู่ครับ โอ้ บ่เห็นงานมาครับมื้อนี้
เออเอารถไปพ่วงมาลอกน้องครับ
โอ้ ครับ
เขาเลยเขาเลยต้องสูบปลาออกก่อน
ครับ
การสูบปลาแล้วต้องลอกได้ครับ
มีไผมาเนี่ยครับมื้อนี้
อ๋อไม่ทิมเบโก้ห้องนี่แหละครับ
โอ้ครับ
น้ำน้ำที่หลวงเที่ยวลูกครับ
โอ้ เจ้า วันนี้เอานะครับมื้อนี้มา
ปลาครับปลาครับครับ
เบิ่งเมียเพิ่นนะครับ มาเอาปลานะครับเป็น
สูบสาต้องลอกน้องครับ
แม่นครับเพื่อเพิ่นสูบสาออกมันก็จะลอกน้องนะครับโดยใส่เจ้าสามตันครับมื้อนี้นะครับ แล้วก็คาดว่าเสียเอาเจ้าเคเก่าหนึ่งมาหาปลาไหลนะครับ บรรยากาศสดๆครับวันนี้ที่อำเภอเมืองครับกับ nookรถขุด Channel ครับ เป็นงานอีกหนึ่งหนางานนะครับที่ เอฟ ซี บ่ค่อยได้พอนะครับลอกสาไม้นะครับแต่ว่าต้องสูบน้ำออกก่อนนะครับ โดยใช้เครื่องยนต์เล็กครับ โอ้ วันนี้อากาศดีครับบ่มีแดดนะครับ เออ เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศ ก่อนนะครับก่อนที่จะ ขุดลอกสระนะครับ นี่เครื่อง แล้ว เขาก็เฮ็ดแนวเนี่ยครับ เขารอยังไง
รอน้ำก่อนมัน
อ่า
มันหลงก้อยก่อน
โอ้ ต้องรอรอน้ำออกก่อนรอน้ำมาครับ โอ้เครื่องยนต์แน่นกิ๊กเลยครับ เครื่องยนต์เล็กของเรานะ
ได้ บ่ได้โม่อีกแล้ว
ว้าบัดเนาะ
ติดง่ายเลยอาจารย์เนาะ
ดับเลยดับเลย
อ่า วันนี้น้ำนะครับก็ได้ออกจากบ่อแล้วนะครับเมื่อนี้เฮ็ดยังไง ลอกไหมบ่ครับ
ลอกไม้ครับลอกไม้
โอ้
สูบกินปลากินเอียนซะก่อนจังลอกไม้
โอ้
ครับ
ครับผมนี่คือ
เพิ่นว่าได้ปีไหนได้กินอีกเพิ่นว่า
ครับผมอันนี้ก็คือเจ้าของเจ้าของบ่อนะครับไอ้เล่าให้
ปีไหนได้กินเพิ่นว่า
นะครับ สูบอุปกรณ์นะครับ ได้ขุดบ่อใหม่แถมยังได้กินปลากินเอียนพร้อมเพิ่นมานะครับ ไม่เบิ่งบรรยากาศสดๆครับครับ สองสิงห์ขนองล่ำเพิ่นนะครับ เสียเทกับเสียบอยนะครับอีกหนึ่งหนางานพิเศษครับ การขุดลอกสระใหม่ครับ วันนี้ บ่เฮ็ดงานนะครับ
หาปลาครับหาปลา
มื้อนี้มาหาปลา เป็นไงครับเฮียหมานบ่ครับมื้อนี้
สามสี่โลเนี่ยนะครับ
โอ้นะครับ อันนี้ก็เป็นงานอีกหนึ่งงานนะครับของเฮียนะครับของพี่เทของเฮาครับ มื้อนี้นะครับ ใกล้สิได้จกแล้วนะครับตอนนี้เหลือน้ำลดนะครับ
ตอนนี้ช่วงน้ำทางนะครับ
ตอนนี้จก <laughs> เอามือจกขาครับตอนนี้ บรรยากาศสดๆครับอยู่ ท้องไร่ท้องนาของเฮานะครับทุ่งไร่ทุ่งเออ
อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า
อยู่ไร่อยู่นาคือเก่า มื้อนี้
ตามมาพี่น้องตามมาครับตามมา
ครับผม มีเพลงมวนๆฟัง กินปลาหน้าครับมื้อนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับผ่อนคลายครับกับ อี พี นี้นะครับเพื่อให้ เอฟ ซี หรือว่า อ่าลูกค้าที่น่ารักนะครับได้เบิ่งอีกหนึ่งบรรยากาศของผู้รับเหมานะครับในการหยุดพักผ่อนหรือว่าเฮ็ดงานไปนำนะครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ครับ เป็นไงครับอาจารย์ตั้งมีครับหมานอยู่ครับ
จับปลาซิวครับ
โอ้ ก่อยปลาซิวอ้าวครับ <laughs> โอ้ มื้อนี้นะครับอาจารย์ทั้งสองเพิ่นนะครับ ลุย อ่าลุยโค่นเล่นขี้ตมนะ บรรยากาศตรงไหนตรงหน้านะครับ เบาจ๋าภาษาชาวบ้าน กับนุกรขุด Channel ครับมื้อนี้ ส่วนเจ้าสามตันเฮานะครับ นะ <laughs> รอนะครับรอเขาเรียกว่ารอ ขุดสระลอกสระใหม่ครับ เป็นช่วงเวลาบรรยากาศ การหาปลา กับปลาไหลครับมื้อนี้ เครื่องยนต์เล็กทำงานหนักมากครับวันนี้ น่าจะประมาณสองชั่วโมงครับ น้ำถึงจะลด บรรยากาศสดๆครับวันนี้ ใหญ่เพิ่นผ้า มาเห็นงานอดิเรกครับ <laughs> วันนี้อยู่ทุ่งนาเสียนงครับวันนี้โอ้ กีสดๆครับมื้อนี้พี่กุ้งบอกครับมื้อนี้โอ้นะครับ ก่อนที่จะ ลอกสาไม้ครับ
ก่อนบอกจะค่อยหาปลา
เอาแห้งก่อนนะครับเอื้อยบอกครับมื้อนี้
จีกับแกบก่อน บ่มีอีกกี่บ่
ยังบ่ทันมีไผกินหรอกจ้ะ หาเขาเจ้ากินน้ำกัน พวกอยู่ลุมอีตนเขา
บ่ถึงว่า
ต้มก็ได้เนาะ เดี๋ยวสิไปหั่นเครื่องต้มหาเนาะ
ต้มนี่เขาจะ เป็นจังไดนี่
ครับผม หลังจากที่นะครับน้ำนะครับลดแล้วนะครับ ผมก็ เดี๋ยวมาเบิ่งเจ้าโอเคเก่าหนึ่งนะครับ หลอกบ่อเก่านะครับ แล้วก็หาปลาไหลครับมื้อนี้ อี พี พิเศษครับผม เดี๋ยวมาดูเสียเทของเราครับ โอ้ ต้องเช็คกันครับ อันตรายครับ โอ้ ตะกวาดเลยครับ ครับผมก็มื้อนี้น่าจะได้ปลาหลายครับมื้อนี้ครับ แต่ว่านะครับ เจ้าเคเก่าหนึ่งเฮานะครับก็ทำการ หลอกบ่อไม้แต่ว่ามื้อนี้น่าจะ โอ้ เจอ ดินลมครับมื้อนี้อันตรายครับ ต้องค่อยๆเฮ็ดนะครับมื้อนี้ โอ้ เป็นหนึ่งอีกหน้างานครับ ที่พิเศษสุดครับวันนี้ แล้วก็บอกเลยว่า ได้กินทั้งปลานะครับ แล้วก็ได้หาปลานะครับ แล้วก็ปลาไหลนะครับวันนี้ บอกว่า สงสัยมื้อนี้ครับ สิได้ปลาแบบหลายครับมื้อนี้สำหรับ สระเสี่ยโหน่งครับวันนี้ปลาเยอะมากครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกหนึ่งมุมครับ โอ้มันนี้ลงลงไปลึกบ่ได้ครับ อ่าครับเป็น หนึ่ง อี พี นะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งหน้างานนะครับ ที่ เอฟ ซี บ่ค่อยได้พอนะครับ แต่ว่าน่าจะลงไปยากนะครับ เพราะว่า มันล่มครับมื้อนี้ ไม่เบิ่งกันสดๆครับผม โอ้ พี่บอยครับแบบนี้ต้องถ่ายมันแห้งก่อนแมันบ่ อ๋อ วันนี้เจออุปสรรคครับ กาเสียวพ่อหอมปากหอมคอครับมื้อนี้ครับมาให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ งานชิลนะครับ งานอดิเรกของผู้รับเหมาของเฮามื้อนี้นะครับ มากินปลานะครับ มาขุดปลาไหลนะครับ แล้วก็ มื้อนี้รู้สึกว่าดินมันจะลมนะครับ ก็ต้องถ่าให้ดินมันแห้งก่อนนะครับเนาะนะครับมื้อนี้เอาพ่อหอมปากหอมคอครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ครับ nookรถขุด Channel นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับเนาะนะครับสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ